ล่าสุดมีเด็ก3ขวบเนี่ยเสียชีวิตและตอนแรกน้องคนนี้คือเด็กชายปลื้มมีการอ้างว่าน้องเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เขาเรียกนะขนมติดคอถูกไหมฮะขนมติดคอแต่ปรากฏความจริงแล้วมันไม่ใช่เพราะล่าสุดเนี่ยคดีนี้ <coughs> ขออภัยตอนที่ทางเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาลงไปตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมครับคือตำรวจเนี่ยเอากำลังไปจับนายชัยนรงค์ใช่ไหมหรือว่ามืดเนี่ยนะฮะซึ่งที่อ้างว่าน้องเนี่ยขนมติดคอแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยที่สุพรรณบุรีไปเจอว่าน้องเลือดออกในช่องท้องใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไล่เลียงเลยครับเป็นยังไงเอ่ย
ก็ทางด้านของน้องนะคะมีเลือดออกในช่องท้องตับและม้ามฉีกขาดค่ะอันนี้คือผลชันสูตรที่ออกมานะคะ ส่วน
เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นพิรุธและมีอะไรครับเมย์นี่
ค่ะ ส่วนผลการตรวจร่างกายค่ะเห็นว่ามีรอยช้ำหลายที่เหมือนกันนะคะมีรอยช้ำทั้งที่หน้าอกหน้าท้องหลังใบหน้าลำตัวแขนและขาเรียกว่าทั้งตัวค่ะที่
และขณะเดียวกันจับในมืดตรวจฉี่ปรากฏว่าฉี่ม่วงเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นจากการเค้นถามเนี่ยในมืดยอมรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายเด็กจนตายตำรวจ เลยพาไปทำแผนถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
ไหนดูบรรยากาศตอนทำแผนประกอบสักนิดหนึ่งแล้วแม่เองเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้เนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่คำถามคือแล้วเด็กเนี่ยไปอยู่กับในมืดได้ยังไงล่าสุดเนี่ยน้องปลื้มอายุ3ขวบเนี่ยนะฮะหรือเด็กชายกฤษดาร่างกายน้องเขียวช้ำสอบถามแม่ของน้องก็คือเบญจวรรณแม่เล่าให้ฟังว่าตอน18มกราคมตอนตีหนึ่งกว่าๆตัวเองเห็นลูกนอนหลับโดยลูกเนี่ยมี3คนน้องปลื้มเนี่ยเป็นคนเล็ก3ขวบหลังจากนั้นกลับบ้านประมาณตีสี่ในปลื้มบอกว่า ในปลื้มเนี่ยขออภัยในมืด
ค่ะ
บอกว่าเอาน้องปลื้มเนี่ยนอนเพราะว่าได้ยินเสียงน้องปลื้มร้องจนกระทั่งตีสี่เนี่ยก็มาบอกว่าขนมปังติดคอของน้องปลื้มให้รีบพาไปอนามัยตัวเองสังเกตว่าลูกมีรอยช้ำเหมือนจะไม่มีลมหายใจอันนี้คือมุมของแม่โรงพยาบาลไปชันสูตรออกมาพบว่าเลือดออกในช่องท้องตับแตกม้ามแตกตัวเองก็เสียใจที่ในมืดทำแบบนี้คำถามที่คนอยากรู้แล้วทิ้งลูกอยู่บ้านไปไหนแม่บอกว่าที่ทิ้งลูกนอนอยู่บ้านไปทำธุระกลางดึกไปทำธุระส่วนตัวถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
และในมืดมันเข้ามาได้ยังไงอะเมย์
คือในมืดเนี่ยเขาเหมือนกับว่าอยู่แถวๆนี้แล้วก็คุ้นเคยกับบ้านนี้อยู่แล้วเขาก็บอกกับแม่ว่าเดี๋ยวมานั่งเล่นตอนตีสองกับเพื่อนบ้านหลังบ้านของคุณแม่แล้วก็ได้ยินเสียงน้องปลื้มร้องก็เลยเข้าไปอุ้มและพาไปนอนที่บ้านหวังว่าจะปลอบดูแลน้องปลื้มแต่ไม่รู้ว่าเหตุผลทำไมคุณแม่ก็งงว่าจะทำลายน้องปลื้มทำไมทีมข่าวก็เลยถามแม่น้องปลื้มบอกว่าแล้วเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมแม่ก็เลยบอกว่าในอดีตเคยเสพส่วนในมืดเนี่ยไม่รู้ค่ะ
อ้าว หมายความว่าแม่ใช่ไหมแม่เสพ
แม่เสพใช่อดีตเคยเสพ
นี่ฮะแล้วแม่ไปไหนตอนดึกไม่ตอบเป็นธุระส่วนตัวแล้วทิ้งลูกไว้อยู่กับบ้านปล่อยให้ข้างบ้านมันเดินเข้ามาตีน้องจนตาย นี่ฮะออกดึกๆดื่นๆถ้าไม่พร้อมจริงคือจริงเนี่ยอันนี้ไม่ได้ประชดนะ อนามัยเนี่ยเขาเรียกพวกถุงยางกับยาคุมกำเนิดใช่ไหมจริงๆขอได้นะฮะถ้าไม่พร้อมมีลูกจริงๆฟังเสียงแม่หน่อยฮะ
ตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยค่ะพอดีน้องน่าจะร้องตื่นขึ้นมาร้องหา แล้วไม่เจอทีนี้พี่เขาได้ยินเสียงน้องร้องพอดีเขาก็เลยเอาไปอุ้ม เพื่อที่จะโอบให้น้องพอกลับมาตอนกลับมาถึงบ้านน้องก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะเขาก็ยังอุ้มอยู่แต่ตอนนั้นเห็นมีคนหลายคนเลย แล้วทีนี้ ก็มีลูกชายอีกคนหนึ่งคนเล็กคนกลางอะค่ะ เขาก็ร้องเขาก็เลยบอกว่าให้พา ตอนกลับมาให้พาไอ้คนโตไปนอนก่อน
ค่ะ
ค่ะส่วนคนเล็กเดี๋ยวเขาจะอุ้มดูไว้ให้ก่อนก็คือให้ไปเอาไอ้คนโตให้เสร็จสับเรียบร้อยพอเอาคนโตนอนเสร็จสับเรียบร้อยออกมาก็เห็นแต่ตัวเขาที่นั่งอยู่ที่บ้านใกล้ๆนั่นนะคะเขาบอกน้องนอนแล้ว
อืม
ค่ะแล้วพอช่วงเวลาประมาณตีสี่ตีห้าเขาก็อุ้มร่างน้องมาตอนนั้นน้องไม่มีลมหายใจเลยนะคะ อุ้มร่างน้องมาบอกว่า น้องกินขนมปังติดคอ
เป็นแบบนี้
เขาบอกขนมปังติดคอค่ะ
เราเชื่อ
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อแล้วเราถามพยายามเค้นถามไหม
คือก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย
อืม
ก็คือหนูจะอยู่กับตำรวจซะส่วนใหญ่อะค่ะ
อืม
คือจะไปอยู่กับ เขาก็ทำการสอบสวนทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็สอบสวนเขา
ค่ะ
มา3 วันนะคะวันที่3เขาก็สารภาพ
อะไรทำให้จะไว้ใจมืดขนาดนั้น
ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนมาเอาลูกด้วยไงคะ คือไม่ได้คิดว่าเขาจะไม่ต้องมีแบบว่ามาจับเป็นคนที่มาจับลูกหนูตอนร้อง
คือปกติเขาเคยเอาน้องปลื้มไปเล่นด้วยไหม
ไปอุ้มเล่นมีค่ะ
แต่อุ้มเล่นอยู่บ้านเรา
ค่ะอุ้มไปเที่ยวบ้านเขาก็มีเพราะบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะแค่ข้ามถนนไปเอง
เขามีเรื่องยาเสพติดเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
ก็มีค่ะ
หมายถึงตัวเขา
ค่ะ
อืมเราคิด
แล้วเขาก็มีประวัติจิต แบบว่าป่วยทางจิตด้วย
อืม
บางที่รู้นะคะ
อืม แล้วเราได้ถามเขาตรงๆไหมว่าทำไมถึงทำน้องปลื้ม
ถามแค่ตอนที่ รับทำแผนนะคะ แล้วตำรวจให้ไปเจอเขาเขาก็บอก เขาไม่ได้ตั้งใจเขารักลูกหนูมากเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาขอโทษเขาพูดแค่นั้น
เขาขอโทษ
หนูถามแค่ว่าน้องปลื้มผิดอะไรทำไมถึงไปทำเพราะก็ยังเห็นอุ้มเล่นยังเหมือนจะรักลูกหนูอยู่เลย
คุณผู้ชมครับนี่คือในมุมของแม่ก็เข้าใจว่าเสียใจแต่ว่าล่าสุดนะฮะดูวงจรปิดเลยดีกว่าเพราะคำถามก็คือแม่ออกไปนอกบ้านไปทำธุระส่วนตัวส่วนไอ้เจ้ามืดเองก็ฉี่ม่วงล่าสุดวงจรปิดนี่นะครับในขณะเกิดเหตุเห็นว่าทางด้านของมืดเองเนี่ยถูกไหมนำร่างของน้องปลื้มครับใส่รถซาเล้งเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือน่าจะปฐมพยาบาลแล้วใช่ไหมเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือเหมือนอุ้มร่างของน้องมาวางไว้ที่ตักอะค่ะแล้วก็เหมือนมองน้องปลื้มค่ะรอเวลาเจ้าหน้าที่เข้ามาดูนะคะ
นี่ เห็นบอกว่าเบื้องต้นก็คือมันตีเข่าน้องเข้าไปนะเมถูกไหม
เขาสารภาพว่าอย่างนั้นใช่
ตีเข่าไปหนึ่งทีล่าสุดเนี่ยวันนี้เราเจอเนี่ยนะฮะเจ้ามืดด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะที่สภ.สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีได้คุมตัวนายชัยนรงค์ระอองนวลหรือว่าเจ้ามืดก่อเหตุฆ่าเด็ก3 ขวบระหว่างที่ควบคุมตัวออกจากห้องขังได้พยายามสอบถามมืดสีหน้าเรียบเฉย และก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความผิดพลาดถามว่าเสพยาบ้าหรือไม่เจ้าตัวบอกว่าเสพแต่ไม่ได้เกิดอาการหลอนส่วนสาเหตุที่ทำร้ายน้องปลื้มจนตายเขาไม่ตอบบอกว่าผิดพลาดไปแล้วนักข่าวพยายามที่ถามบอกว่าพี่แทงเข่าน้องปลื้มใช่ไหมเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับใช่ไหมครับเมย์ยอมรับไหม
ว่ามีการแทงเข่าไปครั้งหนึ่งไปกระแทกเหมือนเข่าไปกระแทกที่หน้าท้องของปลื้มหนึ่งครั้งเพราะเหมือนหยอกล้อกัน
แต่ไม่ได้คิดจะฆ่าฟังเสียงหน่อยฮะ
ค่ะ
ผมเสียใจครับ
ไม่ทำไมถึงตี
อืม
ผมไม่ได้ตีครับ
แล้วทำอะไรทำไมน้อง
แทงเข่าอ่ะ
มันพลาดครับพลาดไปแล้ว
อืม
คือแทงเข่าน้องเหรอ
ครับ
เพราะน้องร้องไห้เหรอหรืออะไร
อืมคือน้องส่งเสียงดังเหรอ เพราะที่ผ่านมาเราก็รักน้องดูแลน้องมาโดยตลอด
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
มันพลาดครับ
พลาดคือยังไง
เราเสพด้วยใช่ไหมหลอน
ใช่ครับ
เสพแล้วหลอนเหรอ
ตลอดไม่ให้ครับ
อืม
แต่ได้ยินเสียงร้องเลยรำคาญ
เรื่องเสพมันไม่เกี่ยวครับจะพูดมาหลอนนะไม่ใช่ครับ
อ่ะ แต่ว่ารำคาญเสียงร้องใช่ไหม
หล่อนคิดว่าน้องเขาทำร้ายเหรอหรือยังไงถึงไปแทงเข่าขนาดนั้นอ่ะ
ทำไมถึงได้ทำน้องเขารู้ไหมว่าเขาเป็นเด็กอยู่อ่ะ
อ่ะขอโทษครอบครัวก็ได้
ขอโทษครับ
เอออยากบอกอะไรครอบครัวเขามั่งว่าไม่ได้ตั้งใจหรือ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
อยากขอโทษ
ขอโทษครับ
อืม
ตาขวางนะ
ใช่
ดีนะไม่ตบออยนะฮะออยถามแล้วหันมามองใช่ไหมนี่ ล่าสุดอะเห็นบอกว่าก็คือแทงเข่าน้องไปเอาตัวไปฝากขังมีอะไรไหมแม่น้องปลื้มหน่อยไหม
ค่ะ
ไม่ใช่แม่น้องปลื้มแม่มืด
แม่ผู้ต้องหาค่ะ
แม่มืดเนี่ยแหละฮะ
คุณพาค่ะเป็นแม่ของเจ้ามืดเนี่ยนะคะซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านของน้องปลื้มเนี่ยแหละค่ะคุณแม่พาเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยมืดเอาน้องปลื้มมานอนที่บ้านจริงๆแม่ยังไม่หลับและเห็นอุ้มน้องปลื้มมามืดบอกว่า แม่น้องปลื้มเนี่ยไม่อยู่ก็เลยพามาดูแลนะคะหลังจากนั้นแม่หลับไปจนกระทั่งตี 4มืดเดินมาบอกแม่ว่าน้องปลื้มไม่หายใจแล้วไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวพาไปหาหมอดีกว่านะคะและไปบอกย่าของน้องปลื้มซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆกันค่ะตอนเกิดเหตุคุณแม่บอกว่าไม่ได้ยินเสียงร้องหรือเสียงทำร้ายอะไรกันนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ยอมรับว่าลูกชายเสพยาบ้าและดื่มเหล้ามาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะคุณแม่ก็เสียใจเพราะน้องปลื้มเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายแล้วก็บ้านอยู่ตรงข้ามกันยังรับน้องปลื้มมาเลี้ยงเป็นประจำนะคะเพราะว่าแม่ของน้องปลื้มไม่สนใจวันๆเนี่ยเห็นบอกว่าไม่เห็นดูแลให้ข้าวให้น้ำลูกบอกแบบนี้
นี่ไงฮะ ตีสองยัง ตีสองยังออกนอกบ้านเลยไปทำธุระคิดดูแล้วกันชาวบ้านก็บอกเขาไม่ค่อยดูแลใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อันนี้คือแม่ของมืด
อันนี้คือแม่ของมืด
แต่ด่าแม่ของเด็กใช่ไหม
ใช่แล้วจริงๆชาวบ้านก็มาแฉด้วยว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ก็เห็นแม่ของน้องปลื้มเนี่ยเสพยากับเจ้ามืดมานานแล้วเหมือนกันนะ
อ้าว นี่ฮะอ้าวฟังแม่ผู้ต้องหาเลยฮะ
ค่ะ
ข้างป้าแกเคยข้างป้าแม่ เคยทำร้ายแม่ไหมคะ
ไม่ทำ
อืม
แต่ทำล่าง
อืมแต่วันเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงร้องไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็ไม่ยินก็รู้ว่าเขาเอาน้องมา
อ๋อแต่ตอนนั้นแม่รู้แล้วว่าน้องมาเคยเอามาไหมคะ
ใช่ เคยเอามากินนมมาร้องก็บอกข้ามไปอุ้มไปเล่น
ก็เหมือนแบบว่าเลี้ยงช่วยกันว่าอย่างนั้น
ใช่ก็แม่เขาไม่ค่อยอยู่
อืมแล้วแม่เขากับตัว มืดเนี่ยสนิทกันเพราะเรื่องอะไร
เรื่องยา ก็ดูดยาด้วยกัน
อืมแต่วันที่ทำน้องเสียงร้องอะไรไม่มีเลยเหรอแม่
ไม่มีไม่ได้ยินเลย
อืม
ได้ยินในตอนที่เขาไปรับน้องว่าน้องร้อง แม่น้องร้องผิดปกติ
นี่อันนี้ที่แม่มืดพูดน่าสนใจนะฮะไอ้มืดสนิทกับแม่เด็กที่ตายเพราะเสพยาด้วยกันโอ้โห
ค่ะ อืม
นี่ฮะ เขาแค่เป็นเพื่อนบ้านกันใช่ไหมระหว่างแม่เด็กกับมืดนี่ฮะเพราะเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยอ้างว่าเด็กขนมปังติดคอ
ใช่
อ่ะนี่ฮะซีกันมากนะฮะวัยพอๆกันด้วย